เจ้าสาวร้องไห้กลางงานแต่งเพราะเจ้าบ่าวหายตัวไป แต่นาทีถัดมามีมหาเศรษฐีปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนแล้วพูดคำที่ไม่มีใครคาดคิดว่า ผมจะแต่งงานกับคุณ ใครกันแน่คือคนที่เธอจะเลือก และความลับของผู้ชายทั้งสองคนคืออะไร เสียงดนตรีแผ่วเบาดังคลอในห้องจัดเลี้ยงสุดหรู กลิ่นหอมของดอกกุหลาบอบอวนไปทั่วอากาศ แชนเดอเลียระยิบระยับราวกับดวงดาวบนฟ้า แขกผู้มีเกียรตินับร้อยนั่งประจำที่อย่างเรียบร้อย เจ้าสาวในชุดสีขาวบริสุทธิ์ยืนสั่นอยู่หน้าเวที ดวงตาเธอแดงกล่ำน้ำตาไหลไม่หยุด ริมฝีปากสั่นระริกเหมือนต้องการพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงนั้นกลับติดค้างอยู่ในลำคอ เจ้าบ่าวกลับไม่อยู่เคียงข้างเธอ เก้าอี้ว่างเปล่าทำให้ทุกสายตาหันมองด้วยความสงสัย เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นทั่วห้อง บรรยากาศอบอุ่นเปลี่ยนเป็นความตึงเครียด เธอก้มหน้าลงหอบหายใจแรง มือที่ถือช่อดอกไม้สั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ภาพความฝันที่เตรียมมาแหลกสลายต่อหน้าต่อตา เธอเอ่ยเบาๆแทบไม่ได้ยินว่าเขาไม่มา เสียงหวีดร้องเบาๆดังจากกลุ่มแขก แม่ของเจ้าสาวรีบวิ่งมาหาลูกด้วยความตกใจ แต่ก่อนที่เธอจะถึงตัวลูกสาว ประตูห้องจัดเลี้ยงก็เปิดออกด้วยแรงกระแทก ชายคนหนึ่งในชุดสูทดำหรูหราเดินเข้ามา นาฬิกาข้อมือทองคำแวววาวสะท้อนกับแสงไฟ แขกทุกคนหันไปมองด้วยความตกตะลึง บางคนถึงกับอ้าปากค้างเมื่อเห็นใบหน้าเขา เขาคือมหาเศรษฐีชื่อดังเจ้าของธุรกิจระดับประเทศ ไม่เคยปรากฏตัวในงานใดมาก่อน แต่ตอนนี้เขากำลังเดินตรงไปหาเจ้าสาว แววตาเขาแน่วแน่ไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย เขาหยุดยืนต่อหน้าเธอ มองเธอด้วยสายตาที่อ่อนโยนและจริงจัง แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผมจะแต่งงานกับคุณ ทุกคนในห้องถึงกับนิ่งเงียบ แม้แต่เสียงดนตรีก็หยุดลงโดยไม่รู้ตัว หัวใจของเจ้าสาวเต้นแรงอย่างบ้าคลั่ง โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนไปชั่วขณะ เธอมองเขาด้วยความสับสน ริมฝีปากขยับแต่ไร้เสียงตอบกลับ มือของเขายื่นออกมาช้า ฮ่าฮ่า สายตาไม่ละจากใบหน้าเธอแม้แต่วินาทีเดียว กลิ่นน้ำหอมของเขาแผ่ซ่านเข้ามาในจมูก อบอุ่นแต่แฝงด้วยพลังที่กดดัน มือของเขาใหญ่และมั่นคงต่างจากเจ้าบ่าวที่หายไป เสียงหัวใจเธอเริ่มดังชัดในหู แขกบางคนลุกขึ้นยืน ช่างภาพยกกล้องขึ้นอย่างช้า ฮ่าฮ่า ขณะที่ทั้งห้องยังคงเงียบงัน เธอต้องตัดสินใจในวินาทีนั้นเอง เธอยืนตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นรัวเหมือนจะระเบิดออกจากอก เสียงของแขกผู้มาร่วมงานเริ่มกลับมาอีกครั้ง ดังขึ้นเรื่อยๆคล้ายกับคลื่นที่ซัดกระทบฝั่ง สายตาหลายคู่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปโดยไม่รู้ตัว บางคนกระซิบถามคนข้างๆด้วยความตกตะลึง เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เจ้าสาวเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮ่า สายตาเธอปะทะกับดวงตาของชายตรงหน้า ในแววตานั้นไม่มีความเยาะเย้ยไม่มีความสงสาร มีเพียงความจริงจังและแรงปรารถนาอย่างรุนแรง เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้นไม่ขยับแม้แต่น้อย มือที่ยื่นออกมาสั่นเล็กน้อยราวกับเขาเองก็รู้สึกไม่มั่นคง แต่ใบหน้ากลับนิ่งสงบและเปี่ยมด้วยความมั่นใจ เขาพูดซ้ำอีกครั้งช้าๆชัด ฮ่าฮ่า ผมจะแต่งงานกับคุณเดี๋ยวนี้ เสียงฮือฮาดังกระหึ่มทั่วห้องจัดเลี้ยง แม่ของเจ้าสาวอ้าปากค้างอย่างไม่อยากเชื่อหู เจ้าสาวกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เธอหันไปมองเก้าอี้ว่างที่เคยเป็นของเจ้าบ่าว ความรู้สึกเจ็บปวดพุ่งขึ้นมาอีกระลอก เธอยังจำได้ดีเมื่อวานเขายังบอกรักเธออยู่เลย วันนี้เขาหายไปไม่มีแม้แต่คำขอโทษ แล้วชายแปลกหน้า แต่ร่ำรวยและมีอำนาจก็มายืนอยู่แทน เธอหลับตาลงลมหายใจถี่รัว เสียงตะโกนของญาติบางคนเริ่มดังขึ้น จะรับข้อเสนอนั้นจริงเหรอ เธอกำลังจะทำอะไรอยู่ แต่เธอกลับไม่ได้ยินอะไรชัดเจน โลกของเธอในตอนนี้มีเพียงเสียงหัวใจตัวเอง กลิ่นหอมของดอกกุหลาบยังคงลอยในอากาศ แต่กลับรู้สึกขมในลำคอ เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง ภาพของชายตรงหน้าก็ยังอยู่ที่เดิม แต่ครั้งนี้เธอมองเห็นสิ่งที่ต่างออกไป ไม่ใช่แค่ความร่ำรวยหรือคำพูดหรูหรา เธอมองเห็นบางอย่างในแววตาเขา บางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าความประหลาดใจของคนทั้งงาน บางอย่างที่บอกว่า เขาไม่ได้พูดแค่อารมณ์ชั่ววูบ เขาพูดจากหัวใจ เขาก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นอีกก้าว เสียงรองเท้าหนังของเขากระทบพื้นหินอ่อนอย่างชัดเจน เธอก้าวถอยหนึ่งก้าวอย่างไม่รู้ตัว แต่สายตาก็ยังจับต้องที่ใบหน้าเขา มือของเขายังยื่นอยู่ เธอมองมันราวกับเป็นสิ่งของต้องห้าม เหมือนมันจะเปลี่ยนชะตาชีวิตเธอทันทีที่แตะต้อง และบางส่วนในใจเธอก็เชื่อว่ามันจะเป็นเช่นนั้น ลมหายใจเธอเริ่มนิ่งลง เธอกำช่อดอกไม้แน่นขึ้นเล็กน้อย แล้วก้มมองมันเหมือนกำลังถามตัวเอง หัวใจของฉันต้องการอะไร จู่ๆเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงที่แข็งกร้าวและเต็มไปด้วยความรีบเร่ง อย่าเชื่อนะเขากำลังหลอกเธอ ทุกคนหันกลับไปพร้อมกัน เจ้าสาวตัวแข็งอีกครั้ง เสียงนั่น เธอจำได้ดี มันคือเสียงของเจ้าบ่าวที่หายตัวไป ชายหนุ่มในชุดสูทสีเทาวิ่งเข้ามากลางห้อง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อและความตื่นตระหนก เสื้อผ้าเขายับยุ่งคล้ายกับเพิ่งหนีอะไรบางอย่างมา ดวงตาแดงก่ำสายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขามองตรงไปยังเจ้าสาว น้ำเสียงสั่นเครือเหมือนกำลังกลั้นอะไรบางอย่างไว้ ขอโทษที่ฉันมาช้า ฉันถูกขังไว้ เสียงของเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่น แขกทั้งห้องเงียบสนิทราวกับไม่มีใครกล้าหายใจ เจ้าสาวตาเบิกกว้างมือที่ถือช่อดอกไม้ตกลงต่ำ ภาพตรงหน้าเกินกว่าที่เธอจะเข้าใจ หัวใจของเธอสั่นสะท้านราวกับอยู่กลางพายุ เธอก้าวถอยออกมาเล็กน้อย มองชายทั้งสองคนที่ยืนอยู่ตรงหน้า คนหนึ่งคือชายผู้หายตัวไปในวันที่สำคัญที่สุด อีกคนคือผู้ปรากฏตัวในยามที่เธอกำลังแตกสลาย เจ้าบ่าวหันไปมองมหาเศรษฐีด้วยสายตาแข็งกร้าว คุณไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับเธอ เขาตะโกนลั่นน้ำเสียงเต็มไปด้วยอารมณ์โกรธ แต่เศรษฐีกลับยืนสงบนิ่งไม่แม้แต่จะขยับ เขายิ้มเล็กน้อยก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น สิทธิ์ของผมคือการไม่ปล่อยให้เธอร้องไห้คนเดียว เสียงนั้นไม่ดังแต่กระแทกใจของทุกคนในห้อง เจ้าบ่าวนิ่งงันราวกับถูกแทงกลางอก เจ้าสาวสั่นไปทั้งตัว เธอหันไปมองเจ้าบ่าวแล้วกลับมามองมหาเศรษฐี ภาพในหัวย้อนกลับอย่างรวดเร็ว รอยยิ้มความฝันสัญญาที่เคยได้รับจากชายที่เธอรัก แต่ในตอนนี้ทุกอย่างดูเลือนลาง ความเจ็บปวดของการถูกทอดทิ้งยังสดใหม่ เธอกำมือแน่นพยายามควบคุมสติ แต่คำถามในใจกลับดังขึ้นทุกวินาที ใครกันที่ฉันควรไว้ใจ เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากข้างเวที ชายสูงอายุคนหนึ่งเดินขึ้นมาช้า ฮ่าฮ่า เขาคือพ่อของเจ้าสาว ใบหน้าเต็มไปด้วยความเป็นห่วงและความสงสัย เขาไม่พูดอะไรเพียงแค่มองลูกสาวของตน แววตาเขาบอกว่าเลือกเธอลูกพ่ออยู่ข้างเธอเสมอ คำพูดเรียบง่ายแต่หนักแน่น และนั่นคือสิ่งที่เธอต้องการมากที่สุดในเวลานี้ เธอหลับตาสูดลมหายใจลึก บรรยากาศในห้องเหมือนหยุดนิ่ง แม้แต่เสียงดนตรีก็ยังไม่กล้าแทรกตัว ทุกสายตาจับจ้องที่เธอรอคำตัดสิน เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง ภาพเบื้องหน้าก็ชัดเจนขึ้น ไม่ใช่แค่ชายสองคนที่ยืนอยู่ แต่เป็นเส้นทางสองสาย ที่ไม่มีวันหวนกลับ เธอเอื้อมมือไปข้างหน้า แต่ไม่ใช่ในทิศทางที่ใครคาดคิด เธอเอื้อมมือไปทางช่อดอกไม้ที่หล่นอยู่บนพื้น นิ้วมือเรียวสั่นเล็กน้อยเมื่อสัมผัสกับกลีบดอกกุหลาบ ดอกไม้ยังหอมแต่เย็นเยียบราวกับสูญเสียชีวิตไป เธอค่อยๆยกมันขึ้นมาแนบอก เจ้าสาวยืนตรงใบหน้าเงยขึ้นอย่างมั่นคง แววตาเธอไม่เหมือนก่อนหน้านี้ มันเต็มไปด้วยความกล้าหาญ เต็มไปด้วยความแน่วแน่ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน เธอหันมองชายสองคนตรงหน้า เจ้าบ่าวที่ยืนหอบหายใจสีหน้าเต็มไปด้วยความเสียใจ และมหาเศรษฐีผู้มั่นคงที่ไม่แสดงอารมณ์ใดนอกจากสายตาจริงจัง เธอกลืนน้ำลายรวบรวมความกล้าครั้งสุดท้าย เสียงของเธอดังขึ้นช้าชัดและมั่นคง ฉันขอโทษ แต่ฉันจะไม่แต่งงานกับใครทั้งนั้นวันนี้ ทั้งห้องเงียบงันอีกครั้ง ราวกับเวลาในห้องหยุดหมุน เจ้าบ่าวอ้าปากค้างดวงตาเบิกกว้าง มหาเศรษฐียืนนิ่งดวงตาสะท้อนแววของความเคารพ วันนี้ฉันเจ็บเกินไปเธอกล่าวต่อ และฉันไม่แน่ใจว่าใครจริงใจหรือใครแค่ปรากฏตัวในเวลาที่เหมาะสม เสียงของเธอเริ่มสั่นแต่เธอยังคงยืนมั่น ฉันไม่ต้องการแต่งงานเพราะความเวทนาหรือความตื่นเต้นชั่ววูบ แม่ของเธอร้องไห้เบาๆอยู่ข้างหลัง พ่อของเธอพยักหน้าเบาๆอย่างภาคภูมิใจ บางคนในห้องเริ่มตบมือช้า ฮ่าฮ่า ไม่ใช่เพราะความสนุกแต่เพราะเข้าใจ เธอหันกลับไปมองแขกในงาน พูดด้วยเสียงที่สั่นสะเทือนทั้งห้อง ขอบคุณที่ทุกคนมาวันนี้ แต่ฉันต้องขอให้ทุกท่านเดินทางกลับก่อน เพราะวันนี้จะไม่ใช่งานแต่งงานอีกต่อไป เจ้าบ่าวพยายามก้าวเข้าไปหาเธอ แต่เธอยกมือขึ้นเบา ฮ่าฮ่า อย่าเพิ่งพูดอะไร ฉันยังไม่พร้อมฟัง และคุณ คุณก็ไม่พร้อมจะอธิบาย เขานิ่งงันหยุดอยู่ตรงนั้น เหมือนเข้าใจว่าโอกาสของเขาหมดไปแล้ว สายตาเศร้าลึกซึ้งแผ่กระจายไปทั่วใบหน้า มหาเศรษฐียังไม่พูดอะไร เขายิ้มบางๆแล้วถอยออกไปหนึ่งก้าว ราวกับให้พื้นที่แก่เธอ ไม่ใช่เพราะยอมแพ้แต่เพราะเคารพ เธอก้าวลงจากเวทีอย่างช้า ฮ่าฮ่ารองเท้าส้นสูงกระทบพื้นห้องอย่างมั่นคง เธอเดินผ่านชายทั้งสองคน ไม่หันกลับไปมองแม้แต่วินาทีเดียว กลิ่นดอกไม้หอมหวานยังคงลอยในอากาศ แต่บัดนี้มันผสมกับกลิ่นของการเริ่มต้นใหม่ แขกค่อยๆลุกจากที่นั่งบ้างงุนงงบ้างเคารพในการตัดสินใจ ในขณะที่เธอเดินออกไป แสงแดดลอดผ่านกระจกสีส่องมากระทบที่เธอ ใบหน้าของเธอเรืองรองไปด้วยแสงสีอ่อน ราวกับโลกกำลังบอกว่า วันนี้ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เมื่อประตูห้องจัดเลี้ยงปิดลงตามหลังเธอ เสียงภายในงานค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงความเงียบของทางเดินยาวที่เธอก้าวผ่าน แสงจากโคมไฟระยิบระยับบนเพดานทอดเงาบนชุดเจ้าสาวที่ยังเปื้อนคราบน้ำตา เธอเดินช้าๆอย่างคนที่กำลังแบกรับทั้งอดีตและอนาคตไว้ในใจ ทุกย่างก้าวที่เดินออกจากงานคือนาทีที่เธอเดินเข้าหาตัวเอง หัวใจยังเต้นแรงแต่ไม่ใช่เพราะความกลัว มันเป็นเพราะอิสระ อิสระที่ได้เลือกด้วยตนเอง เมื่อถึงประตูด้านนอกเธอหยุดยืน ลมเย็นภายนอกพัดผ่านใบหน้าอย่างอ่อนโยน กลิ่นดินกลิ่นหญ้ากลิ่นของโลกที่แท้จริง ต่างจากกลิ่นดอกไม้ประดิษฐ์ในห้องหรูที่เธอเพิ่งเดินออกมา เสียงเท้าเบาๆดังขึ้นจากข้างหลัง เธอไม่ต้องหันกลับไปก็รู้ว่าเป็นใคร เสียงนั้นสัมผัสนั้นเธอจำได้ดี เขามาหยุดอยู่ไม่ห่างจากเธอมากนัก คุณกล้าหาญมาก เสียงของมหาเศรษฐีนั้นนุ่มลึกและชัดเจน คุณเลือกสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่สิ่งที่คนคาดหวัง เธอหันไปมองเขาแววตาอย่างระแวดระวัง แล้วคุณละ่ะ เธอถามเบา ฮ่าฮ่า คุณคาดหวังอะไรจากฉัน เขานิ่งไปชั่วขณะก่อนยิ้มจาง ฮ่าฮ่า ไม่มีอะไรเลยครับ ผมไม่ได้มาเพื่อเอาชนะใคร ผมแค่อยากให้คุณรู้ว่า มีคนเห็นคุณค่าของคุณแม้ในวันที่คุณถูกทิ้ง คำพูดของเขาไม่ได้อ่อนหวาน แต่กลับซึมลึกในใจเธออย่างแปลกประหลาด เธอก้มหน้าลงสูดลมหายใจลึก คำถามมากมายยังวงเวียนอยู่ในหัว คุณรู้จักฉันแค่ไม่กี่นาที แล้วทำไมถึงตัดสินใจแบบนั้น คุณไม่กลัวเสียชื่อเสียง หรือถูกมองว่าเพ้อเจ้อ เขาหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า ผมใช้ชีวิตมานานพอจะรู้ว่า ชื่อเสียงไม่มีค่าอะไรเลยถ้าหัวใจว่างเปล่า แต่วันนี้ผมเห็นหัวใจของคุณชัดเจนกว่าใครทั้งหมดในห้องนั้น เธอเงียบไปครู่หนึ่ง เสียงลมพัดผ่านเบาๆเหมือนจะหนุนใจให้เธอพูด แล้วตอนนี้ คุณยังอยากแต่งงานกับฉันอยู่ไหม เขาหยุดนิ่งจ้องตาเธอ ผมอยากรู้จักคุณให้มากขึ้นอยากฟังเสียงหัวใจคุณจริงๆ แต่การแต่งงาน มันควรเกิดจากความเข้าใจไม่ใช่ความเร่งรีบ ผมไม่อยากให้คุณเลือกผมเพราะแค่ผมอยู่ในเวลาที่คุณเจ็บ เธอยิ้ม เป็นรอยยิ้มแรกในรอบหลายชั่วโมง มันไม่กว้างไม่สดใส แต่มันติ่งและอบอุ่น เธอพยักหน้า ขอบคุณที่พูดความจริง บางที นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างที่ดีกว่า เขายื่นมือออกมาไม่ใช่เพื่อขอแต่งงาน แต่เพื่อขอเดินเคียงข้างกัน เธอมองมือนั้นแล้วค่อยๆยื่นมือออกไปสัมผัส ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีดอกไม้โปรยจากเพดาน ไม่มีวงดนตรีบรรเลงฉากจบ มีเพียงสองคน ที่เลือกเดินออกจากงานแต่งงาน เพื่อเริ่มต้นการรู้จักกัน ในโลกแห่งความจริง ขณะที่ทั้งสองคนเดินเคียงกันออกจากโรงแรม แสงไฟยามเย็นเริ่มเปลี่ยนสีจากสีทองเป็นส้มแดง รถหรูของมหาเศรษฐีจอดรออยู่ริมถนน แต่เขาไม่ได้ชวนเธอขึ้นรถ เขาเดินไปพร้อมเธอ เท้าสัมผัสพื้นถนนร้อนระอุที่เริ่มเย็นลงตามแดด คุณจะไปไหนต่อ เธอถามเสียงเบาสายตายังไม่มองเขา ไปที่ไหนที่คุณไปเขาตอบกลับอย่างนุ่มนวล แต่ถ้าคุณต้องการอยู่คนเดียวผมจะไม่รั้งไว้ คำพูดของเขาไม่มีแรงกดดัน ไม่มีการบังคับไม่มีความโลภ มีเพียงน้ำเสียงที่แสดงออกว่าเขาเข้าใจ เธอพยักหน้าเบาๆก่อนพูดว่า ฉันอยากกลับบ้าน ไปหาหมาตัวโปรดของฉัน เขายิ้ม งั้นผมจะเดินส่งคุณถึงปากซอย เธอหัวเราะออกมาเบาๆครั้งแรกแบบไม่ฝืน มันคือเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผ่อนคลาย หลังจากผ่านเหตุการณ์ที่ตึงเครียดและสั่นคลอน แม้โลกยังวุ่นวายแต่ในขณะนั้น เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างนิ่งสงบ ระหว่างทางพวกเขาพูดคุยกันบ้างเป็นระยะ เรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่มีใครในงานแต่งเคยถาม เขาไม่ถามเรื่องเจ้าบ่าวไม่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาถามว่าเธอชอบดื่มกาแฟแบบไหน เธอมีหนังสือเล่มโปรดไหม เขาฟังอย่างตั้งใจและยิ้มเมื่อได้ยินเธอเล่า เมื่อมาถึงหน้าปากซอย เธอหยุดเดินแล้วหันมาหาเขา ขอบคุณนะ ที่ไม่ปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวในวันแบบนี้ เขาก้มศีรษะเล็กน้อย คุณไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้วครับ เขาไม่ได้ขอเบอร์โทร ไม่ได้ขอไลน์ แต่เขาหยิบสมุดเล่มเล็กๆจากกระเป๋าเสื้อสูทและเขียนบางอย่างลงบนกระดาษแผ่นหนึ่ง จากนั้นพับให้เธออย่างเรียบง่าย ถ้าคุณต้องการใครสักคนคุยด้วยตอนตีสอง หรืออยากนั่งเงียบๆกับใครสักคนที่ไม่ถามคำถาม เบอร์ของผมอยู่ในนี้ เธอรับมันมาใจเต้นแปลก ฮ่าฮ่า ไม่ใช่เพราะโรแมนติกหวือหวา แต่เป็นเพราะความจริงใจอันแปลกประหลาด ที่เธอไม่เคยสัมผัสจากใครมาก่อน หลังจากเขากลับไป เธอเดินเข้าบ้านถอดรองเท้า ปล่อยตัวลงบนโซฟาที่เต็มไปด้วยหมอนเก่า ฮ่าฮ่า หมาน้อยของเธอกระโดดขึ้นมากอดแน่น เธอหัวเราะและร้องไห้พร้อมกัน สายตาเธอหันไปที่กระดาษแผ่นเล็ก ฮ่าฮ่า วางอยู่บนโต๊ะกาแฟไม้เก่า ใจหนึ่งอยากโทรไปเดี๋ยวนั้น แต่อีกใจหนึ่งก็รู้ว่า ไม่มีความจำเป็นต้องรีบ ในห้องที่ไม่มีเสียงปรบมือไม่มีกล้องไม่มีดอกไม้ เธอได้พบความเงียบที่เธอเคยกลัว และตอนนี้ เธอรู้แล้วว่าเงียบนั้นไม่ได้น่ากลัวเสมอไป มันอาจเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของการเริ่มต้นใหม่ วันถัดมาท่ามกลางแสงเช้าจาง ฮ่าฮ่า มือถือของเธอสั่นเบาๆบนหัวเตียง เบอร์ที่ไม่รู้จักปรากฏขึ้นบนหน้าจอ เธอมองมันชั่วครู่ก่อนตัดสินใจแตะหน้าจอ ฮัลโหล เสียงเธอยังงัวเงีย ปลายสายเงียบไปชั่วอึดใจ จากนั้นเสียงที่เธอจำได้ก็พูดขึ้น วันนี้คุณอยากดื่มกาแฟแบบเดิมหรืออยากลองแบบใหม่ เธอยิ้ม ขอเอสเพรสโซ่เข้มๆสักแก้ว หลายเดือนผ่านไป ฤดูฝนเปลี่ยนเป็นฤดูหนาว ดอกไม้หน้าบ้านเธอเริ่มผลิบานอีกครั้ง ชีวิตของเธอก็เช่นกัน เธอกลับไปทำงานที่เคยรัก กลับไปหาสิ่งเล็กๆที่ทำให้เธอมีความสุข เดินเล่นกับหมาพูดคุยกับพ่อแม่ อ่านหนังสือเล่มเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วชายคนนั้นไม่ได้หายไป เขาไม่เร่งรีบไม่หวือหวา แต่เขาอยู่เสมอ ในทุกข้อความสั้น ฮ่าฮ่า ในกาแฟที่หน้าประตู ในเสียงหัวเราะเวลาพูดคุย เขาไม่เคยถามถึงอดีต และเธอก็ไม่เคยต้องซ่อนมัน เมื่อเวลาผ่านไป วันหนึ่งเธอเปิดกล่องไม้เล็กๆใต้เตียง ภายในมีการ์ดเชิญงานแต่งเก่า ฮ่าฮ่า ที่ไม่ได้ถูกส่งออกไป เธอหยิบมันขึ้นมาดูเงียบ ฮ่าฮ่า ก่อนจะฉีกมันออกเป็นชิ้นเล็ก ฮ่าฮ่า แล้วปล่อยให้ลมพัดพาไป วันนี้เธอไม่ได้เป็นเจ้าสาวในฝันของใคร เธอเป็นผู้หญิงธรรมดา ที่กล้าร้องไห้ต่อหน้าผู้คน กล้าปฏิเสธแม้แต่ในวันแต่งงาน และกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ ด้วยตัวเอง ในร้านกาแฟมุมถนน เธอนั่งอยู่กับเขา ยิ้มให้กันในความเงียบที่อบอุ่น ไม่มีคำสัญญาไม่มีคำว่าตลอดไป มีเพียงความเข้าใจและหัวใจสองดวง ที่เลือกเดินร่วมทางอย่างเท่าเทียม บาง นี่แหละ คือความรักที่แท้จริง